Step แรกของเราก็คือขายที่ไหน ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะตั้งแต่เริ่มแรกนะผมอยู่ในวงการมะละกอมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับแต่เพิ่งมาโด่งดังเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับ ครับๆอืม ๆ หลาย ๆ คนไม่ได้คิดอย่างงี้นะ คือปลูกก็คือปลูก แต่ไม่ได้คิดว่าจะขายที่ไหน เรื่องของตลาดเนี่ยไม่คิดเลย
ใช่
แต่นี่มาก่อนเลย คิดถึงตลาดก่อนเลยอา
ใช่ครับเพราะว่าผมคือ
เออ ๆให้คะแนนเออ
เราทำธุรกิจมาไงครับ เราทำธุรกิจมาไงตลาดสำคัญมากๆสำหรับธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ อืม ๆ
จริงใช่ไหม
ครับ
ผมได้
อืม
พื้นฐานเรื่องที่ผมไปทำธุรกิจมาผมได้ที่ขายอาหารทะเลแห้งครับผมเข้ามาสู่ผมเอามาขายในแบบเสิร์ฟถึงหน้าลูกค้าเลยประมาณเนี้ยตลาดสำคัญ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมเช็คตลาดแล้วอ๋อ
ครับ
มีตลาดอยู่ที่ตลาดไทยตลาดอายาลาสี่มุมเมืองมีมะละกอเต็มเลยไปเห็นกับตาเลย
ครับ ครับ
ไปเห็นกับตา
อือฮึ
ไปหาตลาด
ครับ
ก็บางพอดีไปได้มีความสัมพันธ์ไปรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งก็เป็นพี่ที่ให้ความรู้กับผมมาตลอดนะครับก็เป็นอาจารย์ของผมเลยประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
ก็จบเรื่องตลาดไป
ครับ
มีตลาดขายแน่นอน 1,000,000%
อันนี้ปลูกยัง คือยังไม่ได้ปลูก คือทุกอย่างวางแผน
ยังยังครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนแผนถ้าแผนไม่จบผมไม่ลงมือทำครับ
อ๋อโอเค เออ ยังไม่ลงคือยังไม่ลงเงินมากอะในส่วนของที่ไปลงตรงนั้น
นี่ ของผม ของ
แต่เพียงแต่ว่าเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ แค่กระดาษหนึ่งใบ นะฮะทุกอย่างจะต้องจบแค่กระดาษหนึ่งใบก่อนผม
อา
ตัดช้อยได้มา5ข้อเงื่อนไขในการที่จะผมจะลงมือทำเกษตรผมมีอยู่5ข้อ
ครับ ครับ ครับ
เงื่อนไขจะต้องครบ
ครับ
ใช่ไหมครับหนึ่งเรื่องการตลาดจบละ
ครับ ครับ ครับ
มีแล้วนะครับสอง
ครับ
สิ่งที่ผมจะต้องรู้ก็คือ ปริมาณที่นี่คือสิ่งที่หลายคนพลาดนะครับเกษตรกรหลายคนพลาดเลย
อือฮึ
ปริมาณขั้นต่ำในการปลูก ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตาม
อืม ครับ
เข้าใจไหมครับถ้าผมปลูกไร่เดียวอ่ะ ผมไปไม่ถึงตลาดไทยนะครับ ผมจะขายได้แค่หน้าหมู่บ้าน
อืม อืม เพราะมันไม่พอ
จริงไหมเพราะว่าวอลลุ่มเราน้อย
ครับ ครับ
ก็จะเข้าสู่ข้อที่2ข้อแรกคือ
อืม
market ใช่ไหมครับข้อที่2คือ volume ปริมาณ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือเดี๋ยวศาสตร์นี้มันจะแพร่หลายมากเลยมันคือเกษตรสร้างรายได้นะครับ
อืมๆ ๆ จัดไป
อยู่บนพื้นฐาน
ๆเยี่ยมเลย ๆอาครับ
อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ
ปริมาณขั้นต่ำในการปลูกนะครับก็คือเราจะต้องรู้
ครับ
จุดที่พอดีระหว่างเรา
ครับ
กับ
ครับ
คนรับซื้อหรือตลาด
อืม
มันคือจุดที่พอเหมาะพอดีจุดแบบว่าอย่างเช่นเรารอคอยมาทั้งปีเราจะมีมะละกอแค่1ไร่
อืม ครับ
แล้วมันจะทำเงินให้เราได้สักกี่บาทใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว1ไร่นั้นอ่ะ
อืม
ก็คงไม่มีใครตีรถจากตลาดไทยเพื่อมารับผลผลิตเราแค่1ไร่
อะฮะ
ใช่ไหมครับ
ๆ
แล้วมันจะพอไหมเราขายหน้าหมู่บ้านพอไหมเราก็จะกลายเป็นคนทั่วไปที่เอาผลผลิตไปเร่ขาย
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราทำ5ไร่เฮ้ย
อืม
มันก็ยังไปไม่ถึงตลาดไทยคือถ้าผมเช็คแล้วมะละกอนะครับจะต้องปลูก10ไร่ซึ่งมันเหมาะสมกับผมพอดีซึ่งผมมีที่
อืม
10ไร่พอดีใช่ไหม
อื
แล้วก็
อ ๆๆๆ
ถ้าเราปลูกไร่ใช่ไหมครับมันจะพอดีเขาเรียกว่า1คันรถคอกคันรถ4ล้อคันรถคอกอะฮะรถบรรทุกอะนะครับ
ครับ ครับๆครับ
ใช่มันพอดีเลยแล้วมันเป็นจุดพอดีของมะละกอแบบเป๊ะมากฟุกมากใช่ไหมครับ
อืม อื ม ๆ
มีหลายคนปลูกแค่5 ไร่เฮ้ยมันไปไม่ถึงตลาดไทยและมันก็มากเกินไปที่จะขายในจังหวัด
ครับ อืมเหลืออีก
เข้าใจไหมครับ
คือไปไกลก็ไม่พอ
เหลืออีก
อยู่ตรงนี้ก็เหลือ
ครับ
เออ
ใช่
อาๆ
นี่ครับแล้วมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยการตลาดเป็นเรื่องยากแต่เปล่าเลยเรา
ครับ
มีวอลลุ่มไม่พอไม่เพียงพอสำหรับตลาดมากกว่า
อืม ครับ
ใช่แล้วเวลาใครมาถามผมเขาก็จะถามคำถามแรกเลยว่าขายที่ไหนขายที่ไหน ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ครับ ครับ ๆ
จริงๆเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็คนที่เคยปลูกแล้วล้มเหลวคือปลูกไม่ถึงปลูกนิดเดียวครับแล้วก็มองว่าการตลาดเป็นเรื่องยากเราจะต้องไปหาพ่อค้าแม่ค้านั่นเป็นเพราะว่าคำว่า
ครับ
volume คุณไม่พอนั่นเอง
ครับ อื
ทีนี้ผมได้โจทย์ข้อ2ละโอเคมันเข้าแก๊ปผมละ
ม ๆ ๆ ครับได้ volume แล้ว
ทีนี้ข้อ
ว่าต้องปลูกประมาณนี้ครับ
ใช่ ใช่ทีนี้ข้อ3 production ผลผลิตการ จัดการของเราเลยการที่เราจะปลูกเลยฮะ
ครับ ครับ
นี่คือเข้าสูตรเลยฮะเราจะปลูกยังไงยกล่องระบบน้ำทำอย่างไรปลูกอย่างไรแหล่งน้ำเป็นยังไงใช้วิธีการปลูกแบบไหนเราจะอินทรีย์เราจะปลอดสารหรือว่าเราจะอะไรต่างๆใช่ไหมครับตรงนี้เราจะต้องศึกษาให้แตกฉานเลย
อืม อืม ครับ
ศึกษาให้แตกฉาน
คำว่าศึกษานี่คือยังย้ำเหมือนเดิมนะว่า
โดยอะไรรู้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำยกร่องอะไร
ยังไม่ได้ปลูก
แค่ยังไปหาข้อมูล
ยังไม่ได้ปลูกแต่ ใช่ครับเราหาข้อมูลจากไหน
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีหนังสือเรามีโซเชียลครับเรามีอาจารย์ประมาณ
ครับ
20-30 คนในโลกออนไลน์
ครับ
เรานั่งดูเขาให้ครบเลยครับ
ครับ
แต่เราดึงข้อดีของแต่ละคนมารวบรวม ดึงมา
อืม อืม
แล้วเอามาประยุกต์เป็นสูตรของเราเอง
อืมอืม
เราดึงจากทุกคนเลยเราดึงจากทุกคนดึงแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดของทุกคนแล้วเราก็นั่งคิดตามเฮ้ย เป็นไปได้เฮ้ยมันจริงนี่หว่า ซึ่งตอนนี้เปรียบเสมือนกับผมอยู่ในดงมะละกอแล้วแต่ผมยังไม่ได้ปลูกนะ ใช่ไหมใช่
<laughs> มันอินแล้วมันเข้าไปข้างในแล้ว
ใช่ไหมครับ
อินแล้ว เออๆ
ใช่ใช่ใช่
ๆ ๆ ๆโอเค
มันสนุกมากเลยแล้วผมนั่งหาข้อมูลเฮ้ยตั้งแต่ปุ๋ยสูตรอะไรอะไรยังไงปลูกยังไงเอ้ยผมมีเหตุผลแล้วสิ่งที่มันอยู่ในตัวผมตลอดก็คือคำถาม
ครับ
เพราะผมร่ำเรียนมาแต่เรื่องนี้นะเรื่องวิศวกรผมจะมีแต่คำถามทำไมอ่ะทำไมต้องใส่ปุ๋ยสูตรเนี้ย
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วปุ๋ยสูตรนี้มันคืออะไรอ่ะ
อืมอืม ๆ อื
ปุ๋ยสูตรนี้มันคืออะไรทำไมต้องใส่ปุ๋ยสูตรนี้ทำไมต้องฉีดฮอร์โมนตัวนี้ทำไมต้องเป็น
ม ๆ ๆ ครับ
โรคนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีแต่คำถามหมดเลยแล้วผม
ครับ อืม
ตอบได้ทุกคำถามของผมเลย
อื
ใช่
ม คือถ้าในหลักวิทยาศาสตร์ ก็คือตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก่อน หาคำถามให้ได้ก็
ใช่ทุกอย่างอ่ะ
แล้วพอเราได้คำตอบ
ใช่
เราก็จะกระจ่างในเรื่องของตรงนั้น อา โอเคครับๆอืม
ใช่ฮะก่อนที่ผมลงมือทำอ่ะเหมือนกับผมไม่จำเป็นต้องไปปลูกมะละกอแต่ผมค่อยๆเดินทีละก้าวในการปลูกมะละกอแล้วผมเจอคำถามผมก็ถามกับตัวเองแล้วผมหาคำตอบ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 ถามไม่ได
อืม อืม ครับครับ
้เจอไม่มีคำตอบผมก็ถามคนนู้นถามคนนี้ครับ
อื
ถ้าเราถาม
ม ๆ ๆ
ชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะตอบตามที่เขารู้แต่ถ้าถามผมผมจะตอบในเชิงลึกเลย
ครับ อืม
ใช่แล้วมันประจวบกับที่ผมร่ำเรียนมาด้านวิศวะเคมีพอดีผมก็เลยรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม อา
ธาตุอะไรต่างๆสารเคมีต่างๆอะไรต่างๆคือมันเข้าแก๊ปไปหมดเลยฮะ
โอเค อาๆๆอา อาๆ
รู้เยอะกว่าคนอื่นเลยรู้ถึงระดับอนุภาคเลยทีนี้
ๆ อา
ก็เลยนั่นมา
ๆโอเคๆ ๆครับ
ใช่
อืมๆๆ
ใช่ ก็แล้วทีนี้ก็เข้าสู่ผล
ๆ ๆ ๆ ๆ
กระบวนการเราจะปลูกยังไงระยะเวลาเท่าไหร่ กระทั่งระวังระบบน้ำเนี่ยผมโอ้โหถนัดเลยฮะระบบน้ำต่างๆเรื่องท่อเรื่องปั๊มเรื่องแรงดันเรื่องอะไรต่างๆโอ้โหแบบ
ครับ อืม อืม อืม
ทุกอย่างเหมือนกับจำลองโรงกลั่นมาเลยฮะ <laughs> ใช่ไหม จำลอง
<chuckles> ว่า
process มาเลย
เออ ๆ เหมือนกับว่าประสบการณ์ก่อนที่เรามาเป็นเกษตรเนี่ย
มันเทพมาก
คือเขาปูพื้นมาแล้วแหละว่า
ใช่ ใช่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว ท้ายสุดเนี่ยคนคนนี้ต้องมาทำเรื่องนี้ มันต้องไปลองเรื่องนี้มาก่อน
ใช่
ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน อา โอเคครับ
ใช่
อืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็มันก็เลยได้ความรู้มาโดยแบบที่เราไม่ต้องมันติดตัวเรามาโดยที่เราไม่ต้องไปหาเพิ่มเอ้ยมันใช่เลยแล้วก็ เรื่องท่อเรื่องอะไรต่างๆคือแบบมันง่ายไปหมดเลยเรามีพื้นฐานมาแล้วจากการทำงานจริง ผมคิดว่าตรงนี้
ครับ
แล้วก็นี่คือแผนการลงมือทำผมวางแผนมาหมดละใช่ไหมครับต่อไปครับอีกข้อหนึ่งเข้าสู่ข้อสี่
อืม ๆ
เรื่อง cost เลยครับ ราคาตัวเลขทุกอย่างต้นทุนกำไรขาดทุน
ต้นทุน ครับ อืมครับ อืม
ทุกอย่างตัวเลขเอาให้ขาด
อืม ครับ ครับอืม
เอาให้ขาดเรื่องตัวเลขเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุน
อืม ๆ ครับ
ระหว่าง กำไรยอดขายอะไรต่างๆคือเอาให้ขาดให้เหลือตัวเลขเน็ตๆเลย เราคำนวณให้ดูเลยเอ้ยมันจบไหม
อืม
บางคนน่ะหลอกตัวเองเกษตรกรบางคนหลอกตัวเอง
อืม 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 ๆ ๆ
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแล้วก็หวังว่า อย่างปลูกมะละกอหรือปลูกอะไรก็ตามนิดเดียวแต่หวังว่าเราจะรวยเลยซึ่งตัวเลขมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
เออๆๆ
ใช่ไหม อันนี้คือเรื่องจริง
ๆ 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 ครับ
ใช่ไหมครับ บางคนอยากจะปลดหนี้
ปกติที่นี่อันนี้ผมถามนะ ผมถามเป็นความรู้ คือถ้าไม่ได้เป็นของคุณสันเนี่ย เกษตรกรทั่วไปเขาคิดเรื่องพวกนี้ไหม เอาต้นทุนมาเคาะตัวล่งตัวเลข มาดูกำไรราคาขงราคาขาย เขาทำกันมากน้อยขนาดไหน จากประสบการณ์ที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสอะครับ
เขา ตั้งแต่ที่ผมได้สัมผัสตรงนี้นะคือเขาตั้งหน้าตั้งตาทำไปยังไงเขาก็ทำอยู่อย่างนั้นโดยที่เขาไม่สนเลยว่าอะไรคือตัวกำหนดราคาจะขายได้ไหมใครคือคนรับซื้อและจะขายได้เท่าไหร่
อืม ครับ อืม
เขาไม่รู้เลย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับแล้วผมพยายามอธิบายศาสตร์นี้ซึ่งก็น้อยคนที่จะเข้าใจ
อืมอืม อืม ครับ อืม ๆ ๆ โอเคๆ
<laughs> ใช่
ๆ ครับ
ทีนี้นะครับเรื่อง cost step แรกเลยก็คือต้นทุนเลยผมคำนวณทุกอย่างกระทั่งต้นทุนกระทั่งค่าเตรียมแปลงปุ๋ยใช้กี่ลูก
ครับ
กี่กระสอบฮอร์โมนใช้ตัวไหนบ้างยาอะไรใช้ตัวไหนบ้างกระทั่งค่าแรงคนงานค่าอุปกรณ์ค่าท่อค่าทุกอย่างผมมีตัวเลขไว้หมดเลยใช่ไหมครับ
อืม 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 โอเค ครับ
แล้วก็ผมประเมินว่าผมจะขายผลผลิตได้อาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่อาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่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 ประเมินแล้วก็
ครับ
เราก็ตีเปอร์เซ็นต์ลดลงมาสัก 75% จากที่เราคำนวณเฮ้ยมันก็ยังมากกว่า
ครับ
cost เรานี่หว่า เฮ้ยมันโอเคเลยอ่ะ
อืมอืม
ตีไปตีมามันเหลือกำไรเป็นล้านเลยบ้าไปแล้ว
อืมๆ อื
<laughs> ผมตกใจ
มอืมๆ
แต่ได้ไม่ถึงนะกำไรได้เกือบเกือบเกือบประมาณนี้
ครับครับครับอืม พูดถึงตรงเนี้ยผมนึกถึงในมิติของวิศวะนะคือเวลาเขาถ้าเป็นวิศวะทางด้านเครื่องจักรหรือเป็นวิศวะทางด้านพวกที่ทำตึกอะไรพวกเนี้ยทางด้านโยธาเขาเรียกว่าการทำ
ทีนี้ก็ ครับ ครับ
BOM เนาะ Bill of Material อะ
ครับ
เออใช่ไหมมันต้อง list ออกมาก่อนอะว่า
ใช่
material มันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยเหมือนที่ทางคุณสันทำก็คือว่าเฮ้ยต้อง
ใช่ ใช่
list ออกมาในการที่ปลูกเนี่ยมันต้องใช้1 2 3 4ใช้อะไรเท่าไรแล้วเป็นต้นทุนเท่าไรเห็นเน็ตๆเลยอะเอออย่างเงี้ยโอเคเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วมันเป็นไปได้ไหมแล้วมันเข้ากับโจทย์ของผมหรือยังว่าผมอยากจะทำเงินล้านกับที่ดินแปลงเนี้ยใน1
เออครับ อืม อืม
ปีอ่ะมันเข้าแก๊ปผม
อืม อืมอืมอืม
ส่วนเรื่องต้นทุนผมพอดีผมโชคดีที่ผมมีทุนของผมอยู่แล้วก้อนหนึ่ง
ครับครับครับ
ทุนชีวิตด้วยทุนในการลงทุนด้วยตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ
ครับ ครับ ครับครับอืม
ก็ถ้าใครไม่มีทุนก็นู่นเลยครับธกส
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นสนับสนุนครับ
แต่ช่วงนี้ยากหน่อยนะ <chuckles>
ครับ ทีนี้พอเราคำนวณดูแล้วเฮ้ย
อาครับ อืม
มันเป็นไปได้ถ้าเราได้ผลผลิตขนาดนี้ นะครับจากที่คนอื่นเขาก็ได้กันขนาดนี้ในวงการมะละกอที่เราศึกษาเนาะเฮ้ยมันก็ต้องน่าจะได้เงินประมาณนี้แล้วก็ราคาขาย
ครับ
ปลายราคาหน้าสวนมันประมาณนี้เฮ้ยมัน
อืม
ได้ตัวเลขนี้จริงๆนะ
ครับครับ
ตอนแรกผมก็ยังแบบ ในการขายครั้งแรกผมมาหลายปีแล้วนะ มันจะได้จริงเหรอ
ครับ
จนทุกวันนี้ยังไม่เชื่อเลยมันได้จริงเหรอ
อืม
ผมขายผลผลิตเหมือนผมถูกหวย100
เออๆๆ
คูณ 100ทุก4 วัน
โอ้
ในหนึ่งรอบผมขายผมประมาณว่าผมถูกหวย100
โอ้ๆๆ
คูณ 100
อา
อีก4 วันถูกอีกละ100 คูณ 100ผมถูกติดต่อกัน6 เดือนนะฮะ เพราะว่ามะละกอ
อา
เดือนหนึ่งมันเก็บ6 ครั้งทุก4-5 วันประมาณนี้แต่แป๊บได้เงินอีกแล้วได้เงินอีกแล้วได้เงินอีกแล้วผมไม่ต้องใช้เงินเลยครับตอนนั้น
ครับครับ อืม อื
<laughs> แทบไม่ต้องใช้เงิน
มๆๆๆ
อยู่ที่เงินมันมาแต่มันเป็นเงินร้อนนะมันเป็นเงินร้อนเงินถูกหวย
อืมๆ ครับครับอืมๆๆๆๆ
เนี่ยครับ เราคำนวณให้หมดเลย คำนวณจนเราได้ตัวเลขเราต้องไม่หลอกตัวเองบางคนปลูกแค่4-5
อืม
ไร่3 ไร่อย่างเงี้ยเราจะหวังเป็นเงินล้านมันเป็นไปได้ไหมตัวเลขมันก็บอกไปแล้วว่าเป็นไปไม่ได้มันก็คือเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้าตัวเลขบอกว่าเป็นไปได้เฮ้ยลุ้นได้
อืมอืม อื
ตาม
มมันก็ต้องกลับมาดูในปริมาณขั้นต่ำที่จะผลิตให้ได้แหละเออๆตามที่ตลาดต้องการครับอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วมันเป็นไปได้ครับ
อืม
พอแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราลดต้นทุนหมดเลยผมก็สไตล์เลยครับเราใช้ของเปรียบเทียบอย่างเดียวอุปกรณ์ในแปลงอยากได้กำไรเยอะขึ้นผมลดต้นทุนลงมาอีก
อืม ครับ
แต่ผมไม่ได้ลดต้นทุนเรื่องคุณภาพนะ
อืม
ผมลดต้นทุนเรื่องอุปกรณ์
ครับ อืมเช่น
อุปกรณ์
เออ
อุปกรณ์อย่างเช่นพวก อุปกรณ์ในไร่พวกปั๊ม
ครับ
ใช่ไหมครับคนอื่นซื้อของดีเลย ตัวละ 7,000 8,000ผมซื้อตัวละ3,000
อืม อื
ผมถืออย่างนี้ผมซื้อนั้นผมซื้อตัวนั้นหนึ่งตัวสมมุตินะครับ
ม
ถ้าผมไม่ซื้อผมสามารถซื้อที่ผมใช้ได้2ตัวจบเลยหายไปครึ่งนึง
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องท่ออะไรต่างๆนี่ผมมีความรู้ผมก็ลดสเปคลงมาเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ท่อที่มันคุณภาพมากเพราะยังไงการใช้งานมันต้องมีการเขาเรียกว่าเสื่อมสภาพ
อืม อืม ครับ
แต่มันยังอยู่ใน1ปีและยังอยู่ในจุดที่เรารับได้แลกกับเงินต้นทุนที่ลดลงผมยอม
อืม อ
ผมืลดต้นทุนของผมได้ตั้งประมาณ
ม
30,000 40,000 นะฮะในการลงทุนครั้งแรกเนี่ย
อือฮึอืออืม
เงินตรงนั้นผมเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย
อืมๆ
ใช่ใช่
ๆๆ
ใช่
ๆ โอเค โอเคครับ
มัน มันมีของมันมีเครื่องเล่นเครื่องจักรอะไรเยอะมากในวงการเกษตรอะแต่ถามว่าบางสิ่งบางอย่างมันใช้ทดแทนได้อย่างเงี้ยอันนี้ผมจะขอไม่เจาะลึกแล้วกัน
ครับ ครับ อืม ๆ โอเคครับ
ใช่ใช่
อืม ๆ ๆ
ทีนี้นะครับก็เข้าสู่เรื่องสุดท้าย ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญและผมว่าคิดว่าไม่มีเกษตรกรท่านใดทำ พอมันจบข้อนี้ผมถึงจะเริ่มลงมือทำเลย
ครับ
ผมเขาเรียกว่า risk analysis หรือการวิเคราะห์ความเสี่ยง ทางการเกษตรไม่มีใครทำครับ
โอ้ขนลุกเลย ขนลุกเลย จริง
ใช่
เออ
อะไรที่ทำให้ผมไม่สำเร็จ
เพราะว่าคำพูดอย่างเงี้ยคงไม่ได้ออกมาจากเกษตรกรทั่วไปแน่นอน ไปพูดถึง
ใช่
Risk Analysis การวิเคราะห์ความเสี่ยง โอ้โฮ ความเสี่ยงเขาอาจจะมีแค่
<laughs> ผมจะเล่าให้ฟังข้อนี้สำคัญมาก
ฝนตกอะไรก็ว่าไป เชิญครับ
ใช่ risk analysis วิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเกษตรที่ผมจะทำเฮ้ย
ครับ ครับ
เมื่อผมคิดมาแล้วเฮ้ยมาถึงไอ้ตัวคอสตัวเลขแล้วผมอยากได้กำไรขนาดเนี้ยฉะนั้นผมต้องมีผลผลิตขนาดนี้ อะไรบ้างที่ทำให้ผมไปไม่ถึงฝัน
ครับ อืม
อะไรที่มันจะเป็นตัวสกัดขาผม
อืม
อะไรคือความล้มเหลว
อืม อืม อืม
เรื่องมะละกอเนาะเฮ้ยมะละกอเขาผมก็มาหาข้อมูลเฮ้ยน้ำท่วมไม่ได้นะ
อืม
น้ำท่วมไม่ได้ถ้าน้ำท่วมนี่วันเดียวนี่ตายเลยน้ำท่วมแบบหลังคาบ้านนะครับ
อืม อืม
อันนี้เรียบร้อยเลย
อืมอือ
จบชีวิตโอชินเลยฮะอันนั้น
อืม
แล้วเราทำยังไงผมมาแก้ปัญหาอ๋อพอดีที่ของเรามันอยู่บนเนินพอดี
อืมๆ อืม อืม ๆ
ท่วมไหม ยังไงก็ไม่ท่วมถ้าที่ตรงที่ผมท่วมนี่ลำปางไม่เหลือทั้งจังหวัดแล้ว
อืม
จริง
<chuckles> อา ๆ ๆครับอืม
ข้อนี้ผ่านไหมผ่านครับติ๊กถูกครับ
อา ครับ
ต่อไปเรื่องน้ำ
ครับ
แหล่งน้ำคือสิ่งสำคัญในการทำเกษตรผมมีแหล่งน้ำเป็นแหล่งน้ำสำรองผมมีบาดาลและผมมีบ่อมีอะไรด้วยใช่ไหมครับเฮ้ยน้ำเราแห้งไหมเฮ้ยน้ำเราไม่แห้งนะ
อืม ครับ อืม อืม
ที่ตรงนี้ของเรามันดีนะ เราทำได้ไหมทำได้ผ่านโอเคครับ
อืม
ใช่ไหมครับต่อไปเรื่องอะไรครับโรคระบาด
ครับ
มะละกอมันจะเป็นพืชที่มีโรคระบาดโรคไวรัสอะไรประมาณนี้ที่จะทำให้ผลผลิตเสียหายทั้งแปลงเลยใช่ไหมครับ เฮ้ยมันป้องกันยังไงอะ มันรักษาไม่ได้แต่มันป้องกันได้เฮ้ยแล้วมันใช้อะไรในการป้องกันมียาตัวไหนป้องกันเข้าไปทำอะไรเข้ามัน
อืม
ผมมาศึกษาอ๋อมันจะมียาอยู่ตัวหนึ่งที่ใช้ในการฉีดพ่นรวมไปกับฮอร์โมนมันก็เหมือนกับเราฉีดวัคซีนโควิดนั่นแหละครับ
ครับ ครับ เออ ๆ ๆ ๆคุณ
ใช่ เราฉีดวัคซีนให้เขาทุกอาทิตย์เลยมันก็เลยทำให้แปลงมะละกอของผมเนี่ยมันไม่เป็นโรคซึ่งคนอื่นเขาเป็นกัน
เออๆ อา อา
ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้คือวิธีแก้นี่คือปัญหาต่างๆทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์ทุกประตูเลย
อา ครับ อืม
ทุกทางเลย
อืม
ใช่กระทั่งว่าผมมีปั๊มสำรองผมมีลายในการรดน้ำสำรองถ้าหากปั๊มตัวนี้เสียล่ะ
ครับ
เอ้ย ปั๊มตัวนี้อีกตัวสามารถสวิตช์มาลดอีกข้างหนึ่งด้วยพร้อมกันได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ทำระบบ auto ทำระบบบายพาสอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างคือเรา
อืม อืม
คิดล่วงหน้าไว้หมดเลยนี่คือ
อืม
risk analysis คือการวิเคราะห์ความเสี่ยง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแมลงก็ ไม่ค่อยมีเพราะว่าละแวกเราก็ไม่ค่อยมีสวนผลไม้อะไรมากมายใช่ไหมครับเราก็อาจจะมีการใช้สารกำจัดแมลงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เรื่องโจรอย่างเดียวเนี่ยนะ
อืมๆ
ลักหาไม่หาย
มีด้วยเหรอขโมยมะละกอ
อ๋อมีหายบ้าง
มีเหรอ
มีหายบ้าง
เออๆ เออๆๆๆ
นี่แหละครับเรื่องนี้ครับ สุดท้ายเฮ้ยมันเข้าแก๊ปที่ผมว่าไปมีทั้งตลาดมีทั้งปริมาณวอลุ่มนะครับมีทั้ง
ครับ
กระบวนการในการปลูกของเรานะครับ
อืม
แล้วก็มีกระทั่งคำนวณเงินและคำนวณต้นทุนกำไรขาดทุนทุกอย่างกระทั่งวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วเฮ้ยมันผ่าน
ครับ
มันไม่มีความเสี่ยงทุกอย่างมันเป็นไปได้
อืม
พอทุกอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้ผมก็เลยลงมือทำนี่เลยเป็นที่มาของคำว่าเกษตรสร้างรายได้บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ฮะ
อืม